คนละขวดนม
สบายด
ไปี
พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม
อันนี้อะไรขนม
เอาหยังเนาะมาหานค้าใหญ่พี่น้องเอ้ย
ไม่
มาเบิ่งถ้วยอยากได้ถ้วยแน่ไปไว้ โอ้ยแนว เด็กย่าง
เป็นไง
หานค้าใหญ่อยู่เนาะมีเพิ่นบอกเพิ่นเพิด ไปย่างเป็ดดอกเนาะน้องเนย
ไป
อุ้ยถ้วยจะมางามแท้เลย โอ้โหแล้วสิเอากล่องไปใส่นม มาว่าสิซื้อหยังซื้อหยัง พอดีเฮาสิเทนมออกกันเด้ กล่องเปล่า
นี่จะลงรถมานะใช่มันเดมา
มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ยของใส่ต่างๆ
มันหนักมาเป็นแล้ว
แม่น
โอ้ก็พูดอมสิน ไป
กล่องเปล่ากล่องเปล่ากระติกกระลายโห
กระปุกอมสิน
กระปุกออมสิน ผู้ไปทางผู้เนยบ่มีอยู่พี่เออได้นี่ซ้ำนี่ก็ได้ เวลาเฮาเทแกะกล่องนมมาเด้
รถนี่ก็ตาทำขี่ เอ๊ะ
หุ่นหลายแท้
ตาทำขี่ใช่ไหม
ใส่
เบี้ยวเบี้ยว
โอ้ยทำไงเด้อ
ไม่
ไปปะผู้ไปทางโซนผู้น่ะซ่า
เปิดก็มี
ของขายหลายอย่าง
ลบไปลบมา
ผู้ไปทางผู้
เอาใส่เกิดเข้ามาได้เป็น
ขามไปเลย ได้มันเปื้อนบ่ได้
เกิดไม่นำบอดี้
กระถางดอกไม้ก็มีได้นิดหน่อย
เฮ้ยอันนี้เป็นห้องอะไร
โอ้มันอันนั้นเลย จักเท่าใดเนาะ ไปยัง เอาถุงนำ
อาหารเกือบจะเบิ่ง
ใช้กล่องนะกล่องเปล่านะแบบนี้นั่นน่ะ
เอออยู่นอกผู้พระเจ้าถามเจอยู่นอกเด้อ
กะโหล เออ
ต้องใช้เข่าเนาะ
ปอด
บ่ใส่นมหั่นน่ะ เออพี่ขอยเห็นแล้วบ่แต่ นี่แบบนี้ก็ได้ บ่มีแบบใหญ่เลยบ่เบิ่งดูเนยนี่ตัวลุ่มนี่แบบใหญ่ไปจัง
แล้วใส่มัน
แบบน้อยกันเอาอันหนึ่ง เขาว่าเทเท่านึงก็
เต็ม ให้เพิร์ด เดี๋ยวแบบได้ ยังก่อยก็ยังได้
ไปน้องเนยไปเอานมน้องเนยนะไปเรียกเอานม ไป พี่โซนพี่โซนพี่ลืมนะบ่ อ้าวโถ่
มันมีทุกอย่าง
คอยย่างคอยย่าง
ป้าหาจะเบิ่งหน่อยสักลาย อยากสักลายจะเบิ่ง
กิบก็มีนะเอ้ยกิบก็งามงาม
สักลายก็คือใบซักหรอก มันเป็นผู้ซ่อน
ไปยัง
เน็ตมันนี่ นี่เนี่ยเลยแบบกู เฮ้ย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 
ไป
เฮ้ยจะเลย
อันนี้เนย บ่แม่นเนาะไปผู้นมอยู่โซน
อุ้ยยังหมดคม อันเหมือนก่อน
เบิ่งก็เด้อ เบิดอายุละ พี่เนย
พูดเลยมันไม่น่าผูก
พี่มาไว้ เอาไหมเอาแบบใดนมนะแบบใด ขอบคุณค่ะแม่แน่นก่อน
ขอบคุณนะจ๊ะแม่แน่น
ฝากเงินมาซื้อนมให้น้องเนย แม่แน่นก็ฝากมา
เอาแบบเปียกน้ำ
เอา
เอาแบบนี้น้ำ
เอา
เอาแบบนี้น้ำมันจะแพ็ค
หกก็ได้
เอาแบบนี้น้ำ
อยากให้มังห้ามกินนมแบบนี้นะแบบคือเขาน้องมังกร น้องไก่น้อยกินนะแบบนี้กินเขากินดีรสจืด แต่ว่ามังห้ามบ่กิน
ก่อน อาชิม
ครบแล้วบ่
อาชิม
เอาอีก
ช่วยสักกันนี่
ซื้อใส่กันลูกซื้อใส่กัน นั่นแหละ
ยังครบ อันนี้
เอาเบิดกูซีเลยบ่เดี๋ยวนี้ป๊าดโถได้แล้วหกแล้ว2 4 6ไปจ่ายเงินป้าไปจ่ายเงิน จ่ายหยังอีก
นี่ไม่ใช่จริง
อือหือ
สดนะ
กลับมาหอดเทียงหน้าแล้วป้าลุง
อ่ะสบายดีอ่ะสบายดี
ใช่
สบายดีลูกสบายดีพี่น้อง
เอ้ยเนยนะเกือบแม่นลืมเอ้ยเนยนะชื่อนี่
น่ะ
ชื่อเกือบไม่อีกแล้วคน
ไปกูนายนั่นดิ นายนะคนหน่อยเด้
ให้บักห้ามเบิ่งเลยก็หาให้บักห้ามเบิ่ง
อ่ะเบิ้งลูกเบิ้งเบิ้งนี่เอ้ยเนยเฮ็ดบักโป่งผู้ใดมันเบิ้งผู้
จักมันจักเบิ่งฟิวไปบ่
มันปิวไปผู้
แม่มึงดูพี่แนมพี่แนมแม่สิ
ผู้นักเอ้ยเนยผู้ป้าถูเนยมันปิวเข่าอันไหนได้เนยมาแล้วมันเป็นฟองมัน พี่มาตั้งพี่ผู้ป้าขึ้นเที่ยงป้าปิวอยู่แป้นมันเป็นยัง
ว่าขึ้น
ไปเนยถือขึ้นเนยนมเจ้านี่
แม่ขึ้นเลยแม่เจ้า
หิว โอ้ย
พี่แล้ว
ใช่แม่ดิ
แม่แม่
เพิ่นนอนถึงอยู่ได้นี่เนาะมันน่ะ
แม่ นอนทั้งสื่อลุกมา ลุกมาแล้วก็บ่นอนกล้วยลุกปุ๊บกินนมเลย นมเรือกินนอน
ป้าขึ้น
มาขึ้น
ขึ้นแล้ว
เอาขึ้นหน่อยๆน้องเอาขึ้นหน่อยๆนะได้เลยนี่นะ
ขึ้นก่อน โห
อ้าตัวลูกมันจะไปเข้าปากน้อง
เขาอูซะ
อ้าตัวพ่อ
ผู้ไปเป่าผู้บ่ได้จังไปเป่าผู้ไปเป่าอยู่เดินผู้เนาะ ให้น้องถือให้น้องถือไว้ซื่อ ขอบใจเอ้ยเนยเด้อ
จักถืออยู่นี่
มาเนย ขนมอันนี้ของเจ้านี่
ทงยางเนี่ยแม่ทงยางสิปิ้วไปเดี๋ยวไปใช้
จะได้ก็ขอบคุณ แม่แน่นน้องเนยเนาะ เพิ่น จัดให้น้องเนย
โอ้ยลูก
อันนี้ของใส่พี่น้องโดนๆได้ไปซื้อ
หกแผ่น นี่ค่ะห้าเปลี่ยนสีเลยเด้อครบทุกสี
โอ้ยเอาไปให้แม่เฒ่ากินน้ำแน่
ไม่
มันเบิดจะไปซื้อเอาใหม่
นี่ไม่ทำมาตัวนี้ แล้วจะมากินตัวนี้ ใช่เลย
อาชาแม่น้อยเลิกกินเอาชีเลย นี่ได้แนวมาท่า
นี่เด้อ
สีดาแล้วมาสีนี้ แล้วมากินช็อกโกแลต
ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยแชมพู เครื่องใช้
ตัวนี้บอกแปลกๆตัวนี้บอก เออนี่
แชมพู แฟบ
นี่ปะ
เอาไว้ให้นี่เด้อเด็กๆเด้อไปสักเครื่องจะเด้อยาแฟบนี่แล้ว เพราะว่าเด็กน้อยเขาก็มาอยู่มานอนเลย
ใหม่บ่นี่
เขาก็ซักเองเขา มีแฟบ อุ้ยลืมซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มบัดนี้ ลืมซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่แต่แฟบเอานี่แหละ น้ำยาปรับผ้านุ่มในน้ำก็เบิดอยู่ห้องน้ำ ก็เดี๋ยวเข้ามาใส่มันจังหอม ไปเถอะนะซะก่อน
มันคือจะจืดขนมห้ำเลยบัดนี้เอ้า
บ่ได้กินโดนน่ะลืมบ่
คือจืดจืด
มีรสชาติหวานอยู่จ้ะ
นี่
หวานหน่อยหนึ่ง
เออมาห้ามได้ยังลูก
มีหลายค่ะ
ขอบคุณค่ะหรือยังน้องเนย
ขอบคุณนะจ๊ะแม่แน่นให้แม่แน่นอยู่ดีไม่แห้งนะจ๊ะแม่แน่น
จ้า
ร่ำรวยร่ำรวย
อย่าถิ่มเด้อเก็บไว้ไปถิ่มขยะ
เอาถุงไปใส่ก่อน ถุงดำอยู่ล่ะ
เราสิไปซื้อดอกไม้ค่ะมันเราปิดประตูหัวก็เลยปุ๊บบ่เข้าดอก
นี่น้องเฮ้ย นี่
ใส่ถุงยางดำใหญ่บ่ใส่ขยะ
อ่ะจังสิใส่บัดนี้ถูกอ้าว ถูกอ้าวไปใส่ ห้อยบัดนี้
ว้า
สั่นซะก่อนร้อยสั่นสั่นเอง
หันมาครับ
ทำใส่เป็นเดือน
ใช่น้องเนยไปส่งไปฝั่งไทย
ใส่ทุกคนก็ได้
พอดีเขาหายใจบ่ได้
โอ้ย โอ้ยสมัครกับลูกข่อย
กัดคอยได้กัดก็ได้
แก๊บแก๊บก็
สักเขื่อนไปเด้อ
น้อยฉันได้
กินข้าวซะก่อน
เรื่องกินบ่เขา
ผู้ ตากไปบัดนี้บ่ได้อึดเนาะบอนตาก
ร้านได้ชู
ห่านใหญ่
ถูกพวกเขาไปได้ถั่ว
เด้น้ำเด้นั่นเริ่มแล้วได้เนยเห็นแล้วบ่เนย
มันใช้เลยดิ
เริ่มมีจากสีเขียวๆไอ้อันนั้นขึ้นมาเลยเนาะ
คือสีปูนสีปูนเขียวนี่แบบมันไปส่ง
เห็นบ่พี่น้อง
มันควรเขาน่ะ
กินแล้วกินน้ำหนัก ไปแล้วแม่พอดาห้องเนย เดี๋ยว
นี่มาผักมีแต่นมสิ
ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม บ๊ายบาย บ๊ายบายครับผม เพื่ออยากเป่าได้นั่นนะ